มีหลักธรรมะ สั้นๆที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่ฝักใฝ่ในธรรม เพื่อจะได้นำไปโยนิโสมนสิการ และปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม นะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายทุกข์ ในลำดับต่อไปนะ ตอนนี้การปฏิบัติเนี่ย มันจะมีอยู่สอง สองทางที่พระบรมศาสดาตรัสว่าเป็นความสุดโต่ง นะก็คือ การเผลอไปนะนะ ที่พระองค์ตรัสว่าเป็น กามสุขัยลิกานุโยค การหลงไปเผลอไปในสิ่งที่เรียกว่ากามคุณ หลงไปในกิเลส นะ และอีก สุดโต่งอีกข้างหนึ่ง ก็คือการเพ่ง การเพ่งก็คือการที่ ปฏิบัติแล้วก็ทำตนให้ลำบาก มีการเพ่งไว้บังคับไว้นะ ซึ่งทั้งเผลอทั้งเพ่งนะเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติ นะ ต้องไม่คล้องแวะนะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ ตอนนี้อาการของจิตที่รู้สึกตัว นะ จิตที่เป็นกลางนะไม่เผลอไม่เพ่ง นะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะตอนนี้พวกพวกเราปฏิบัติไปช่วงหนึ่งแล้วก็เกิดสงสัยว่าที่ปฏิบัติอยู่นั้น นะ เรารู้สึกตัวได้ถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้าถูกต้องแล้วจะได้ นะตามรู้รูปนามกายใจนะเพื่อเกิดปัญญาตามทางสายกลางต่อไป นะ ตอนนี้วิธีสังเกต นะให้เราสังเกตดังนี้ คือถ้าความรู้สึกตัวนั้นเกิดขึ้นเอง เพราะเราไปรู้ทันรูปนามของของเราเองนะ นะหรือเกิดจากความจงใจ และความพยายามจะรู้สึกตัวนะหากสติเกิดไปตามรู้ทันรูปนามเขาเอง อย่างนี้ก็ใช้ได้ อย่างเช่น เรากำลังเผลอคิดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ แล้วเกิดมีสติ ระลึกขึ้นว่าอ่ะเราเผลอไปแล้วนะ หรือว่าเรากำลังโกรธอยู่ แล้วเกิดสตินะระลึกขึ้นว่าอ้าวเราได้โกรธไปแล้ว อย่างนี้มักจะเกิดความรู้สึกตัวที่แท้จริง นะ แต่ถ้ากายเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบ จิตเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบนะและจู่ๆก็ลุกขึ้นว่าเราจะต้องไปปฏิบัติธรรม และเกิดความสงสัยว่ากายหรือจิต กำลังเป็นอย่างไร เกิดความอยากรู้เกิดอาการจงใจไปรู้กายรู้ใจ อย่างนี้ใช้ไม่ได้ เพราะต้องให้สติเกิดเองเพราะจิตจำสภาวะของรูปนามได้ จึงจะเกิดความรู้สึกที่แท้จริงนะ อีกประการหนึ่งในขณะที่ความคิด นะที่เราคิดว่ารู้สึกตัวนะ จิตเป็นกุศลหรืออกุศลนะ ถ้าจิตเป็นกุศลนะแสดงว่ามีความรู้สึกตัวเกิดขึ้นจริง นะ ตอนนี้จิตที่เป็นกุศลนะจะมีความเบาความอ่อนโยนปราศจากกิเลส ปราศจากนิวรณ์นะมีความคล่องแคล่ว และรู้อารมณ์อย่างซื่อตรงนะโดยไม่เข้าไปแทรกแซง แต่ถ้าในขณะนั้น นะจิตเป็นอกุศลนะจิตจะมีอาการหนัก มีอาการแน่นมีอาการแข็ง มีกิเลสและนิวรณ์มีความซึมมีความทื่อนะหรือพยายามเข้าไปแทรกแซงจิต และอารมณ์นะอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้เกิดจากความรู้สึกตัวที่แท้จริงนะ เนี่ยสองลักษณะอย่างนี้ จะทำให้เรา สังเกตได้ว่าเรามีความรู้สึกตัวได้ถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้ายังมีสอง อาการอย่างนี้ นะ ก็คือการไประลึกรู้โดยไม่ได้ระลึกรู้ นะ อย่างที่มันจะต้องเป็น นะแต่เป็นการบังคับให้ระลึกรู้ และถ้าจิต ในการที่จะกระทำนั้นนะจิตเป็นกุศลหรืออกุศลแต่ถ้าจิตเป็น อกุศลก็คือจิตจะมีความหนักแน่น มีความแข็ง มีนิวรณ์ มีกิเลสมีความซึมมีความทื่อแล้วก็แทรกแซงอารมณ์ อย่างนี้เป็นจิตอกุศล ถ้าจิตเป็นกุศลจิตจะต้องคล่องแคล่วว่องไว อ่อนโยน รู้อารมณ์โดยไม่แทรกแซงอย่างนี้เป็นจิตกุศล นี่คือ วิธีการสังเกต ว่าเราได้ระลึกรู้ตัวได้อย่างถูกต้องแล้วหรือยังนะ ถ้ายัง ก็ให้ไปฝึกเพื่อการ รู้สึกตัวนะได้อย่างถูกต้องนะเพื่อจะได้นำนะความรู้สึกตัวที่แท้จริงนั้นไปเจริญปัญญาจะทำสายกลางต่อไปนะ นี่คือธรรมะที่มีประโยชน์นะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ นะให้กดแชร์กดไลค์ด้วยครับ